สวัสดีครับผม ผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ เอากระเป๋ามารีวิวครับ เป็นกระเป๋าใส่ Nintendo Switch นะครับ ยี่ห้อ GeekShare นะครับ แต่ผมไม่ได้เอามาใส่เกมนะ จะมาทำเป๋าตังครับ จะมาใส่ของ มันใหญ่ดี แล้วก็ สวยดีด้วย ก็เลยเอามาทำใส่เป๋าตังก็เลยนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูว่ามันกว้างขนาดไหนนะ ช่องใหญ่ก่อนแล้วกัน ร้านใน Shopee นะครับ มีอยู่ อันนี้เป็นใบ คิว ซี มั้ง คิว ซี Part มีกันชื้น เดี๋ยวจะลองเอาเครื่อง Nintendo ใส่ดู อ่า นี่ โอ้ มันเริ่มครับ เหลือๆ ใส่พอดีมิดเลย เดี๋ยวจะลองเอาซองมันใส่ด้วย ว่าจะลงได้หรือเปล่าอ่ะ พอดีเลยครับ ใส่เข้าไป มิดพอดีเลย ซอง Nintendo มันก็ไม่น่าเรียกว่าซองนะ มันเรียกว่าอะไรวะเนี่ย กระเป๋ากันกระแทกแล้วกัน ไอ้ดำๆเนี่ย ใส่เข้าไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็ใส่เข้ามาในกระเป๋า GeekShare ครับ พอดีเลย เบอร์เริ่มเลย สนิทรูดซิปได้ครับ ไม่ติด เอาออกง่าย แจ๋วเลยใบนี้ ใหญ่ครับ แล้วก็มีซิปข้างในอีก นี่ นี่แหละครับ ผมถึงเอามาทำเป็นกระเป๋าตังค์ เพราะว่าช่องมันเยอะ นี่ช่องหน้า ช่องหน้า ช่องหน้ากว่า วัสดุก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ในรายละเอียดบอกว่ากระเป๋าเนี่ยมันกันน้ำด้วยนะ กันน้ำกระเด็นใส่ แรกๆผมก็ว่ามันกันนะเนี่ย เพราะมันเคลือบมา เคลือบอะไรสักอย่างที่ทำให้น้ำไม่เข้า น้ำไม่ซึม แหมใช้ไปสักระยะหนึ่ง สักพักหนึ่งครับ ไอสารที่เคลือบไว้อะ มันจะเสื่อมสภาพ น้ำมันก็จะซึมเข้าเหมือนเดิม ทางที่ดีนะครับ อย่าโดนน้ำ อันนี้ก็อีกช่องหนึ่งครับ เป็นช่องใส แจ๋วเลยครับ เผาใบนี้ คลิปนี้ไม่นานครับ เพราะว่ามันมีแค่นี้เอง <laughs> มีไม่เยอะ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ อ่า นี่ครับ สายนี่ยาววะเนี่ย เพราะมันสะพายข้างได้ แล้วก็ปรับให้สั้นได้ ครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ไปละ